ส่วนคนนี้ต้องบอกว่ายินดีด้วยจริงๆนะคะสำหรับโบนะคะโบสาวิตรีนั่นเองนะคะก็เป็นสมาชิกบ้าน เอ เอฟ ของเราอีกหนึ่งคนที่กำลังจะมีข่าวดีกับแฟนหนุ่มเร็วๆนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งของนักร้องนักแสดงมากความสามารถค่ะโบสาวิตรีหรือโบ เอ เอฟ ห้า นั่นเองตอนนี้ได้ฤกษ์มั่นกับแฟนหนุ่มเกรทพรอนันต์นะคะหนุ่มหล่อดีกรีนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะซึ่งก็จะเป็นวันที่แปดกันยายนนี้นะคะส่วนพิธีฉลองมงคลสมรสนั้นคาดว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนแต่ว่ายังไม่ระบุวันที่แน่นอนค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วเจ้าตัวก็บอกว่าตื่นเต้นสุดๆเลยละค่ะ
ก็ปลายปีนี้ค่ะ เดี๋ยวมั่นกันยานี้ก็มั่นแล้วแปดกันยาค่ะมั่นแต่ว่าส่วนแต่งเนี่ยน่าจะช่วงพฤศจิค่ะ แต่ว่าวันที่เนี่ยเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งค่ะ โอ้ยตอนนี้แบบมีหลายธีมมาก แล้วก็พยายามจะตัดสินใจให้ให้เร็วที่สุดค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงดูดูหลาย ๆ อย่างอยู่ แต่ว่าก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วแหละ อย่างงานมั่นเนี่ยค่อนข้างที่จะจะรู้แล้วว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่งานงานฉลองเนี่ยยังก็ยังคงดูเรื่อง detail อยู่
นี้คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
น่าจะสักเจ็ดสิบมั้ง จริงๆ ต้องบอกเลยว่าโชคดีที่มี wedding planner ที่ดีค่ะ แล้วก็เจ้าบ่าวดี เจ้าบ่าวแล้วก็ครอบครัวเจ้าบ่าวแล้วก็ครอบครัวโบก็ยังไงก็คอยคอยช่วยช่วยทั้งทั้งให้คำปรึกษาทั้งช่วยประสานงานอะไรต่างๆ ให้ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็วันไหนที่เราหยุดปุ๊บเราก็จะจัดการเรื่องนี้เลยค่ะ ก็ แล้วก็ wedding planner เขาก็จะจะคอยติดต่อกันตลอดเวลาค่ะ ว่าเราต้องการอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเจ้าบ่าวเองก็เหมือนกันค่ะ ก็ช่วยได้เยอะเลย
เต้นไหมครับผม
เริ่มจะตื่นเต้นมากขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ ตอนแรกไม่ค่อยตื่นเต้นมากก็คิดอ่ะเดี๋ยวแบบก็แบบพอมีภาพในหัว แต่สงสัยมันคงแบบยังห่างอยู่ไงพอตอนนี้มันใกล้วันแล้วก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นนิดนึง
ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับโบแล้วก็เกรซล่วงหน้าด้วยเลยละกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงความคืบหน้าของงานเนี่ยต่อไปจะมีอะไรยังไง True Insight เนี่ยจะรีบนำมาอัปเดตให้ฟังทันทีเลยค่ะ
จะจัดคอนเสิร์ตที่ห้างสรรพสินค้า